สบายดีทุกคน มื้อนี้กะค่อยว่าอันสิพากันไปเก็บหอยอยู่เซทุกคนกับเอ้ย เก็บมากินง่ายทุกคน ปะถ้าไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าถ้าเฮาสิได้หอยพี่หรือแน่กะ ประเภทหอยหยังหอยเล็บม้า หอยหอยทราย หอยกับกี้นี่แหละทุกคนเอ้ย กับหอยจูบกะปะไปกันเลยเฮากะกำลังสิออกเดินทางทุกคน ไปไปกันเลย ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางไปทุกคน ทุกคนเบิ้งทุกคนนะอลีอลอกะแวะซื้อขนมเพื่อหลานน้อยก็ทุกคนหลานน้อยมานำไอ้บ่อยเพิ่นมานำทุกคนเออ มันติดทุกคน มันขี้ฝุ่น เขากำลังเริ่มเฮ็ดทางทุกคนเออเดี๋ยวนะขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นไปไอ้ลงไปซื้อ
มือเฮาสิพัฒนาอะไรทุกคน
เด้ทุกคน เด้ทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อเอามาแล้วนี่
ก็จะล่าเบิ่งในจะได้ที่เด้อ
ได้ยังกันนะไอ้บอยได้กระแลมก็ได้นำทุกคน
จะแล้ว บ่แม่คุณนะ
เด้ขี้ฝุ่นอะไรหรอทุกคนเอ้ย
ใส่เด้อ
ป้าเราก็สิไปกันเลยทุกคน อ้อเดินทางต่อกันนะจ๊ะลงเส้นลุมสิ ลงเส้น ป้าทุกคนนะแถวนี้นะกำลังตัดอ้อยทุกคน กำลังตัดอ้อยเบิ่งนะสวนอ้อยบ้ากว้างๆสุดแสงหูแสงตา
มารับจ้างตัดอ้อยทุกคน
ไปบ่ลงบ่อยๆลงไปตัดหน้าแล้วตัดอยู่
รับจ้างตัดอ้อยเอาเงินจากมือเนาะ
อืม ก็เคยจะฮอดแล้วทุกคนตอนนี้ก็ได้
ก
กะทุกค็น
ได้กินอ้อย
ถ้าลงแบบพาไปเบิ่งบ้านแซวฮอดเซ่กันเนาะทุกคนเนาะ
ดินใต้ทุกคนเลยตัดอัดไปได้ยันลม
อย่า <laughs> ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดเซ่แล้วทางก็ยากยากทุกคนโอ้ยล้ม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 
พาไอ้บอยนอนที่ดินใต้
สิมีหอยอยู่บ่ปีนี้ ปีแต่เก้าสมีได้ทุกคนเลย ปีนี้ทันได้มาเลย ย่างสิขึ้นมาเก็บตอนนี้คือว่าเจ้ารถไปห่มนี่เนาะ
ฮะ
เจ้ารถไปห่ม
มันบังเจ้าของดิซะ
โอ้สับไปไปขี่ลงไป
เขาถือเอา
จอดหันจอดหัน จอดหัน
มีบอก
อ่าจอดนี่ละ
จอดนี่บอก
โอเค
โอ้ย ไปไปลองลองลองลงไปเบิ่งดูกดกามึงดูบอย
มาทุกคน ไปทุกคน
ไปทุกคน มาเก็บหอยยูเซจำพร
ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดเซ่แล้ว
น้ำซีแห้งเนาะ
เอ้ยถอดเกิบไปดีนะ
ปลดเกิบเว้นบ่ มาปลดเกิบเว้นไอ้บอย มากับหลานน้อยไอ้บอย มาปีกายนี่เสือป้าหอยหลายเท่าทุกคนเออพับขึ้น
อ้อน้ำโคตรเย็นเลยทุกคน
มาเป็นมือกล้องเพื่อนน้องลาทุกคน
ไปพูเนาะ ไปพูเนาะ
ไปบ้อนโฮมนะ พี่เลอะอันนี้นะอย่าพาได้ บนบน โอ้ป่าหลายอันนี้อันนี้ ป้าทุกคนไปเบิ้งแถวโฮมไม้นี่ น้ำยังมีแห้งสับปีไก่นี่เนาะ
เสื้อน้อยอยู่นะ
น้อยก็เอาแล้วแหละ
ว่าเสื้อน้อยอยู่อันเดียวนี้
เมื่อพัด นะแซ่ไปอยู่นี่คือมันขี้ดินอ้อวะ
มาทุกคนมามาเบิ่งหอยนี่ทุกคนนี่เป็นอะไร คน
เด็กทุกคน
แต่นี่เลยบอก นี่ทุกคนนี่นี่นี่ค่ะมันซีเมนต์เลยทุกคน อืม
มาเด้อทุกคนมางมหอยน้ำนองลาเด้อ
อุ้ย เอา
ไหม
น้ำมันยังลอกทุกคนนะมันยังแนมเห็นอยู่
ไอ้บอยหาเก็บแล้วเด้อไอ้บอยเด้อ
ไอ้เก็บผ้าแต่คนเด้อ นี่แม่นแหละมาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ถือเอากระต้าพร้อมไป ไปเอากระต้า
ไปเบิ่งนะ
บ่อัดก่อน
แอปหาแต่น้ำมันจ้ะ
นะทุกคนค่อยก็ได้คือกันทุกคนดิ เอามือพัดทุกคนเอามือพัดแซ่บได้
พัดเซอร์เบิร์วันกะเพรา แซ่บหลายทุกคนเลย บอกเคยกันลองบังด้วยทุกคนเด้อ อ้าวป่า อ้าวหลายอะไร
เห็นบ่อยๆ เฮาบ่ได้หาจกเบิ่ง นี่นะ
นี่ทุกคนนี่ แม่มังกรแม่
นะนะนะนี่นี่
เจอ
แบบว่าเฮา เบิ่งเบิ่งที่พร้าวพร้าว แกเซอร์ก่อนสิ ดึกจกเอา หอยนะมันอยู่พื้นทรายทุกคน บอยลอกมาน้ำสาวพี่ก็ได้บอย
ทุกคนนี่ นี่ทุกคนนี่นี่
หลายได้ทุกคน
นี่ทุกคน
เด้อได้สำเร็จแล้ว
ได้นิดหนึ่งเพิ่งมาไง
ลองหาแบบนี้ดูอยู่พาวเด้อ ลองหาควาดหาแบบนี้ดู คือฮนะฮนะ แบบแบบเขาหาปีนั้นนะนะ มันอยู่แถวตะฟัง
คนห้าสิลองให้เชิง ปะทุกคนเฮาสิลอง
เก็บอยู่โคทางทุกคนเอ้ยเด้ ทางเขาห้ามซี่เด้
ปะเอาสิลองเชิง ปิดก่อนก็ได้มึงก็ได้
ไปทุกคน ย่างไปเบิ่ง ลาเก็บให้ได้ของค่อยเก็บก็ได้ มีอยู่บ่ล่ะ อ่ะอ่ะ อืมฮะไอ้ตัวนี้ก็ฮะนะ โอ้ยมีมีเบิ่งเอาด้วยนะทุกคน
ไปกำหอยมันเนาะ
อืม อ่ะอ่ะตัวนี้นะเอาซื้อนี่
มาทุกคนมานำเบิ่งกันทุกคน ทุกคนมานำหอยมันทุกคน หอยเขานำแล้ว นี่ทุกคน
อ่ะหน่วยนี้ เอาดูแม่นบ่
ละละหน่อยนี้นะละ
เผาได้
กำลังไต่นะทุกคนมันบ่เลขเลยนี่
เผาอยู่เผา เลย
ทุกคน
เอาเด้อเด้อหอยแบบนั้นนะจะคือแบบหอยขมนะ
นี่นะ
โอ้โห
ตอนนี้กันทุกคน นี่ทุกคน
สิเด้อ
อืม
ไปสิเฮาเบิ่งทุกคน
เบิ่งเด้อสิจับเอาเบิ่งเด้อ นี่ทุกคน
เด้ทุกคน
ว้าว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 
พี่น้อยบอย เห็นบ่
อืมไอ้บอยได้หอยแล้วฮะ
หน้าลานกะงุม หลายลานกะหาท่าอยู่ห่มทุกคน มีไทยบ้านเขาก่ายมา เขาบอกเขาไปงมอยู่ว่างเนื้อว่ะว่างเนื้อน่ะหลายว่ะ เนื้อนูนทรายเป็นตะควัดเขตทรายอะไรเนาะ ไปหาโขกเขตทรายบีดีกว่าบัดนี้
เย็นแล้วนี่เนาะอ้าย
ฮัลโหลอ๋อมอมอม หน้าของไอ้บอยนะทุกคนไอ้บอยเอาเบิ้งเนี่ย ป้าน้อยๆนึกก็หาหอยเป็นอะไรอันนี้
อ่าเก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่ง อ่ะเอาเซอร์เซอร์สลาเลยกินในแม่น้ำนะมีกินบ่ ไปซ้ำเพราะมันมืดสิ
น้ำกระซื้นเพอ
หาหอยเป็นอะไร เพิ่นเยอะมาน้ำทุกคนเอ้ยเพิ่นเยอะมาหางมหอย สิเลอ ทิมเลยอันนั้นกะ นะไทยไทย
ทาง อันทางตั้งเท่านี้อันทางตั้ง
ย้ายว่างก่อนทุกคน ว่างนั้นมันมีเยอะหลายไปเลย เขาบอกขึ้นไปเบิ่งว่างเทิง เขาต้องยางผ้ากีดินทรายขึ้นไป เซ่ทุกคน ยามน้ำมานะไปบ่ได้ทางนี้ ไปไป ว่างนี้บ่
พ่อแม่พูน พ่อทวี เยอะสางอยู่อันนั้น
อืม
พ่อทวี เจอว่า พ่อทวี
ซื้อเขา
นี่เมาเป็นอะไรก็บ่อย
ซื้อ ค้างอยู่ไปไหมพวก
ไปทุกคนตอนนี้ถ้าเราก็เลาะลงลุมพุละหอยก็ได้หลายเลยทุกคนเอ้ย ฮันเด็ก หน้าหอยก็ได้บักหลายเลยทุกคน ซ้ำสิกินทุกคนเอ้ยหลายปะนี้ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วทุกคนเอ้ย สิบโมงไปป่ายแล้วมั้งแต่เจ็ดโมงบ่ายแปดโมง ควายกับมันฮ้อนมันเริ่มลงมา แมบน้ำแซ่วๆเลย เดี๋ยวทุกคนได้เอากับสิเลาะมือแล้วทุกคนเอ้ย เอาลายลายกับมันเหลือหูเหลือตากินบ่เบิดทุกคน
มือหน้ามาเอาไม้ทุกคน
อืมเยอะเลยจังมาเอา ควายกับแมบน้ำแซ่วๆทุกคน กำลังหลุมลงมา นี่ทุกคน สบายดี สบายดี เฮ็ดหยังน้อ อาบน้ำบ่ <laughs> ไป เจ้าอาบน้ำบ่ เป็นตะแพงเนาะทุกคนเนาะทุกคนว่าบ่นะเห็นแต่ขาคอ นอน บรรยากาศแคมป์เซ่ทุกคน ไปเราก็สิเลาะไปนี่แหละทุกคน ควาย เกิบก็ไม่ถือเลยคอยกะฮะ เอ้ยกับหลานกะดิ อยู่ในฝูงชนควายนั่นแหละทุกคน เล่นจะย่อยอันกับหลานค่อย หลานน้องหลาน เจ้าไม่ได้ว่าหลานดอกว่าน้อง พวกเราก็จะกลับกันนะทุกคนนะ ไปไปไปมือมือได้บ่หอยนะ หอยอันนั้นได้ทุกคนเลยมีแม่นหอยใหญ่เลยเออเขาเก็บมันหอยน้อย
เก็บเอาหอยขบแบบหอยทรายนะทุกคนมาเก่ง
นี่ทุกคน
นะ ไหลดิ
อยู่ป้ายแบบนี้เราก็จะกลับกันทุกคนเลย
เอาล่างเขาเก็บ
เก็บเอาเก็บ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 
ส่วนเพิ่มนั่นนะ
สวนเพิ่นอะไรสวนหน้าแคมโฮยนี่แหละ
ถามเลยนะทุกคน
ถามเป็นเป็นมือลายนั่นมาทุกคน
ตั้งหลายเด้ทุกคนเอ้ยหอยนะ
ล้างหอยทุกคนเอ้ย
นะ เก็บแป๊บเดียวนึง
เยอะแยะเลยงามได้ทุกคน
หลายอะไรเด้
พอแล้ว
บัดนี้ซุมเฮากับซิเมอร์แล้วทุกคน
ไป ไปกันเลยทุกคน
ล้างอีดิโกให้มันสะอาดคักๆเลยสลิกสลิก
พอแล้วอ่อน
เออป้าขาวเลยทางนี้นะ สว่างงาม เอาเอามือสิพัดกินลองเบิ่งทุกคนคันมันแซ่บแล้วสิมาเก็บอี เวลา
นี่ไง
อืม อืม ไปทุกคนเฮาก็ย่างไปซื้อรถเพราะว่าเฮาขี่รถจักรมามันไกลเฮาบ่ได้ย่างมา อัน
โยเจ้าน่ะลื่นโคตร
<laughs> หลานเป๊ะเลย ไปมือ
ทุกคนเพราะว่าจะผ่านเพื่อเบิ่งเฮ็ดกินเราต้องได้แซ่อีกทุกคนเออเพื่อสิแซ่ก็เป็นมื้อสองมื้อหั้นนะ
หมดมือแหละ
กะ คลิปนี้กะขอตัวเพียงเท่านี้เด้อทุกคนคลิปหน้าจังพอกันไหมทุกคนกะ
แซงอะ ฉันกับมือแรง
สิมื้อแล้วก็หากินแนวอื่นที่มันง่ายๆอ่ะทุกคนเออ
คันบ่แซ่พันมันสิหัดทุกคน
ไปคลิปหน้าพอแล้วทุกคนจังสีได้มาอัดคลิปเป็น
มัน
อี พี ต่อไปเนาะ
มันสิแยะขี้ดิน
เพื่อทุกคนเบิ่ง อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในทุกคนไปก่อน บ๊ายบายขอบใจทุกคนเด้อที่เฮามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ไปก่อนบ๊ายบาย